มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ส่องคฤหาสน์หรูมาดามแป้งพร้อมเลขเด็ดเน้นๆ ไม่มีกั๊ก ส่องคฤหาสน์ของมาดามแป้งนะคะ หลายคนยกให้เป็นหญิงเก่งแล้วก็แกร่งมากๆสำหรับมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำ ปัจจุบันเธอมีบทบาทแล้วก็หน้าที่มากมายเป็นทั้ง CEO เมืองไทยประกันภัย ประธานสโมสรการท่าเรือ FC แถมพ่วงด้วยตำแหน่งกงสุลกิตติมศักดิ์สาธารณรัฐลิทัวเนียประจำประเทศไทย ล่าสุดมาดามแป้งได้เปิดคฤหาสน์จันทร์เต็มดวงที่ชะอำให้ได้ชมความอลังการผ่านรายการสามแซ่บซึ่งออกอากาศทางช่อง 3 พร้อมเผยเลขเด็ดบ้านจันทร์เต็มดวงนะคะ โดยมาดามแป้งบอกแบบไม่ห่วงว่าเลขที่บ้านก่อนทำบุญไป 2 งวด 772 หมุนไปหมุนมา เทปนี้ไม่แน่นะ กลับกันเองได้ งวดนี้ต้องมาลุ้นกันนะคะว่าเลขเด็ดจากมาดามแป้งจะวนกลับมาให้โชคอีกหรือไม่ค่ะ ส่องคฤหาสน์ของมาดามแป้งพร้อมเลขเด็ดเน้นๆไม่มีกั๊ก ทั้งนี้เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังขอขอบคุณ ข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ